เมื่อขนมจีนโดนแกงหม้อใหญ่ ถึงกับมีการ save ขนมจีนขึ้นติด top สิบ Twitter Thailand แต่ชาวเน็ตถาม ภาพไหนกันแน่ที่แต่งกายไม่เหมาะสม หลังจากแฮชแท็ก save ขนมจีนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์ เพราะมีคนบูลลี่เอาภาพขนมจีนนักร้องดังไปบูลลี่ว่าแต่งกายไม่เหมาะสม ไปลงในบทเรียนชั้นประถมปีที่ห้า ชาวเน็ตก็มีความคิดสร้างสรรค์ วันนี้แอดมินเสนอข่าวบันเทิงและการเมือง เพราะโลกทวิตเตอร์ทั้งที่เป็นข่าวบันเทิง แต่ชาวทวิตเตอร์ก็ทำให้เป็นเรื่องราวของบันเทิงและการเมือง มีคำถามว่า ภาพไหนกันแน่ที่แต่งกายไม่เหมาะสม กอไก่ ภาพชายชราวัย หกสิบแปด ใส่เสื้อ crop top สีดำ เดินกินไอศกรีมกลางห้างในเยอรมนีในเครื่องแต่งกายแบบนี้ ทั้งๆที่คนทั้งเมืองรู้ว่าเขาคือใคร ขอไข่ นักร้องดังขวัญใจวัยรุ่นแต่งกายโปรโมทอัลบั้มของเธอ ไม่โป๊ไม่เปลือย และเป็นงานโปรโมทอัลบั้ม คอควาย ชายแก่อุ้มหมา ด้วย crop top สีขาวที่สนามบินมิวนิก ด้วยชุดทรมานสังขารแบบนี้ เขาคนนั้นหลังจากสำราญบานทรูด ก็นิยมเครื่องแบบนี้ ภาพไหนกันแน่ที่ไม่เหมาะสม นี่เป็นคำถามของชาวเน็ตในโลกทวิตเตอร์ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว จากแฮชแท็ก save ขนมจีน ขนมจีนกุลมาศสารศาสตร์ อดีตนักร้องดังถูกนำภาพสมัยนักร้องไปพิมพ์ในหนังสือเรียน เปรียบเป็นการแต่งกายที่ไม่เหมาะสม เจ้าตัวเป็นงงนำรูปไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมถามกลับเอาจุดไหนมาชี้วัด ระบุแบบนี้จำกัดความคิดระบบการศึกษา แฮชแท็ก save ขนมจีน จากมุ้ยในทวิตเตอร์ รายทูเดย์บอกว่า โดนแกงเฉย อดีตนักร้องสาวขนมจีน ขอให้ทุกคน แฮชแท็ก save ขนมจีนหน่อย หลังจากมีการแชร์ภาพบทเรียนในหัวข้อการแต่งกาย โดยใช้รูปของเธอเป็นตัวอย่างการแต่งกายไม่เหมาะสม งานนี้ชาวเน็ตสุดเดือด เนื่องจากมีการใช้ภาพโดยไม่ขออนุญาต ทั้งยังวิจารณ์การศึกษาไทยอย่างเผ็ดร้อน เดอะเนชั่นโพสต์ว่า แห่ติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก save ขนมจีน พุ่งโลกทวิตเตอร์อัดยับ แบบเรียนประวัติศาสตร์ป ห้า ลงรูปอัลบั้มแรกให้วิพากษ์วิจารณ์ แฮชแท็ก save ขนมจีน เราไปดูกันที่มติชนออนไลน์นะครับ มติชนได้ลงข่าวนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที โดยโพสต์ว่า ขนมจีนงงแบบเรียนบอกแต่งกายไม่เหมาะ ติด แฮชแท็ก save ขนมจีน ถามเอาอะไรมาวัด ชี้จำกัดการศึกษา จากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง โพสต์ภาพแบบเรียนประวัติศาสตร์ป ห้า โดยนำภาพของขนมจีนมาไว้ในแบบเรียน ให้ร่วมอภิปรายว่าเป็นอิทธิพลของวัฒนธรรมเรื่องใด ทั้งตั้งคำถามเหมาะสมหรือไม่ก่อนตอบว่าไม่เหมาะสมเพราะดูไม่เรียบร้อย โดยมีแคปชั่นว่า ขนมจีนร้องไห้แล้ว ล่าสุดระบบการศึกษาไทย นี่นับว่าเป็นตัวดีในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของเด็กเลยนะเนี่ย ว่าทำไมถึงชอบฉอดงงมาก เอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานว่าใครเรียบร้อยไม่เรียบร้อย ในรูปภาพหรือบริบทไหน ทำงานเป็นนักร้องคอนเสิร์ตอัดวิดีโอหรืออะไร อยู่ดีๆมาบอกว่าไม่เรียบร้อย มันไม่ได้ เด็กไทยไม่ได้มี critical thinking สักที หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวมีการแชร์ออกไปวงกว้าง นักร้องสาวขนมจีนกุลมาศสารศาสตร์ ถึงกับต้องออกมาโพสต์ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของตนเอง ให้ทุกคนช่วยกัน แฮชแท็ก save ขนมจีนว่า อูแงทุกคนช่วย แฮชแท็ก save ขนมจีนที อีฉันโดนแกงหม้อใหญ่เข้าให้แล้ว ทำไมมาบูลลี่กันแบบนี้ แต่งกายในซิงเกิลแรกของดิฉัน มันทำไมคะ บริบทคือเป็นนักร้อง ชุดก็ไม่โป๊ สมวัยกับเด็กอายุ สิบสาม เอาจุดไหนมาชี้วัดคะ เกินไปมากๆ จำกัดความคิดระบบการศึกษานะคะแบบนี้ โดยมีคนเข้าไปรีทวีตและให้กำลังใจขนมจีนจำนวนมาก จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราไปดูในทวิตเตอร์นะครับว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไร ภาพ save แฮชแท็ก save ขนมจีน แล้วก็มีภาพดังกล่าว มีคนรีทวีตถึง เจ็ดหมื่น ครั้ง และมีแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้กันมากมาย อาทิเช่น ตัวเองเพื่อนในวงการโดนคุกคามออกปกป้องกันใหญ่ ที่ประชาชนโดนอุ้มหายเงียบทั้งวงการน้อยใจว่ะ แฮชแท็ก save ขนมจีน อีกท่านหนึ่งบอกว่า save เรื่องอะไรคะ ที่เรื่องที่เราอยากให้นักร้องออกมาพูดกันบ้าง พวกคุณไปไหนกันหมดคะ ที่อย่างนี้อยากให้พวกเราช่วยกัน save แฮชแท็ก save ขนมจีน ท่านต่อไปครับ ระบบการศึกษาเผด็จการของไทย สมควรละที่เด็กมันขึ้นมาไล่ถอนหงอกพวกแก่ๆดักดานไดโนเสาร์ ไอ้เชี่ย บ้านแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน เด็กโตมาไม่เหมือนกัน มึงจะมาบังคับให้เด็กต้องตอบผิดตอบถูกได้ยังไงวะ ท่านต่อไปบอกว่า แล้วขนมจีน save ประชาธิปไตยยังคะ save น้องๆ แฮชแท็กนักเรียนเลว ที่ออกมาเรียกร้องการปฏิรูปการศึกษา หลักสูตรล้างสมอง save หรือยังคะ แฮชแท็กถ้าการเมืองดี รัฐมนตรีไม่มาจากการเป่านกหวีด คิดว่าหนังสือเรียนจะเป็นแบบนี้ไหมคะ ต้นเหตุมาจากใครคะ โรงพิมพ์คนออกแบบหลักสูตร คิดว่าขนมจีนไปคุยกับคุณลุงตู่ดีกว่าค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า คุณใจเย็นนะ เขามีสิทธิ์จะ save ตัวเอง เพราะถูกเอารูปไปใช้และบูลลี่ว่าแต่งกายไม่เหมาะสม อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลใจเย็นๆ แน่นอนว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นการบูลลี่ ภาพส่วนตัว ในขณะที่อายุเพียง สิบสาม ปี เป็นการออกอัลบั้มเป็นนักร้องโปรโมทอัลบั้มของตนเอง เมื่อเทียบกับภาพที่บอกว่าเป็นชายชราวัย หกสิบแปด เดินกินไอศครีมกลางห้างในเยอรมนี แบบนี้สิ ถึงถ้าถามว่าสมควรหรือไม่ ยังไงช่วยกันตอบด้านล่างด้วยนะครับว่า สามภาพนี้ ภาพที่หนึ่ง ภาพชายชรา วัย หกสิบแปด ปี เดินกินไอศครีมกลางห้างในเยอรมนีในเครื่องแต่งกายแบบนี้ และเขาคนนี้ใครๆก็รู้ว่าเขาคือใคร เป็นภาพลักษณ์ของประเทศไหน ภาพที่สองขอไข่นักร้องขวัญใจวัยรุ่นอายุเพียง สิบสาม ปี แต่งกายออกโปรโมทอัลบั้มเพลงของเธอ และภาพที่สาม ชายแก่อุ้มหมาอยู่ที่สนามบินมิวนิก ด้วยชุดครอปท็อปสีขาวทรมานสังขารแบบนี้ สามภาพนี้ภาพไหนแต่งกายไม่เหมาะสมเชิญตอบด้านล่างนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ เมื่อ เซฟขนมจีนหลังขนมจีนโดนแกงหม้อใหญ่ แต่ชาวเน็ตถามภาพไหนกันแน่ที่แต่งกายไม่เหมาะสม ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมืองในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ และสำหรับเรื่องราวที่นำเสนอวันนี้เป็นเรื่องราวที่ โลกออนไลน์ให้ความสนใจ ดูผิวเผินเหมือนกับเป็นเรื่องของข่าวสารบ่าวบันเทิง แต่เมื่อเป็นการบูลลี่บุคคล เป็นเรื่องของสังคม และยิ่งมีความคิดเห็นของชาวเน็ตเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาเรื่องของการเซฟนักเรียนเลว เรื่องของการออกแบบหลักสูตร รวมถึงเรื่องของเขาคนนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องการเมืองขึ้นมาทันที และเมื่อช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ก็ต้องสนใจสิ่งที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจจึงต้องมานำเสนอในวันนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ